สวัสดีครับ สวัสดีอีกครั้งครับเพื่อนๆ พบกับโด่งเช่นเคยนะครับ และเช้านี้นะครับเรายังอยู่ที่อำเภอภูผาม่านจังหวัดขอนแก่นครับ และทริปนี้นะครับโด่งจะพาทุกคนนะครับเดินทางจากจังหวัดขอนแก่นนะครับ มุ่งหน้าไปที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ โดยปลายทางวันนี้ของเราอยู่ที่อุทยานแห่งชาติตาดหมอกครับ ซึ่งเป็นที่ที่เราอยากไปมาก แล้วก็หลายครั้งที่เรา พลาดหวังที่เราจะเดินทางไปที่นั่นนะครับ และเช้านี้นะครับก่อนการเดินทางต้องขอขอบคุณครับ ครัวแม่ลำยองเช้านี้เรามาทานข้าวที่นี่นะครับ แล้วก็ วันนี้เป็นวันเกิดของเจ้าของร้านนะครับ เราได้กินโอเลี้ยงฟรี2แก้วนะครับ เดี๋ยวทริปนี้ ออกเดินทางพร้อมกันครับ ก่อนออกเดินทางเดี๋ยวทานข้าวให้เรียบร้อยก่อนนะครับ
ก่อนที่เข้าไปสู่เนื้อหาและสาระนะครับ ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการจาก SIA สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ มีรถมือ 2 มากกว่า 4,000 คันต่อเดือนเลย จะซื้อไปใช้ก็ได้ หรือว่าจะซื้อไปขายก็ดี ขั้นตอนการประมูลง่ายๆ สบายๆ ไม่ยุ่งยาก ผมฝากลิงก์ไว้ให้ตรง description ใครอยากจะได้รายละเอียดในเรื่องของตัวรถมือ 2 ในเรื่องของตัวสินเชื่อ ก็สามารถกดลิงก์เข้าไปติดต่อสอบถามในส่วนของรายละเอียดรถมือ 2 ได้เลยนะครับ แนะนำที่ SIA สยามอินเตอร์การประมูลนั่นเองฮะ
เรามาชมวิถีคนอ้วนนะครับ แย่งโด่งกินก่อนอีกนะครับ น้องจอยแย่งข้าวกินครับ วิถีคนอ้วนข้าวมาปุ๊บไม่ให้ถ่ายภาพเลยครับ ตักกินก่อนเลย วันนี้นะครับเราออกเดินทางจากอำเภอภูผาม่าน ซึ่งปลายทางวันนี้เป็นจุดหมายที่โด่งอยากไปมากๆ ก็คือ อุทยานแห่งชาติตาดหมอกนะครับ เนื่องจากว่าเขาบอกว่าบนนั้นเนี่ยการชมวิวของจังหวัดเพชรบูรณ์สวยไม่แพ้มุมใดของภูเขาที่เพชรบูรณ์เลยครับ เพราะฉะนั้นวันนี้โด่งอยากพาทุกคนไปเก็บภาพบรรยากาศตรงนั้นนะครับ ว่าจะวิวสวยขนาดไหนในเวลาที่ท้องฟ้าสว่างไสวนะครับ และตอนนี้นะครับก็คือเส้นทางจากอำเภอภูผาม่านนะครับ วิ่งผ่านทุ่งนาเพื่อมุ่งหน้าไปที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ถนนหนทางเหมือนจะเล็กนะครับ แต่ว่าผมว่าวิวธรรมชาติทุ่งนาสองข้างทางไร่นาแบบนี้แหละครับ รู้สึกว่าดูแล้วสดชื่นสบายตามากเลยครับ จุดประทับใจนะครับ อุทยานแห่งชาติน้ำหนาวนี่โด่งบอกเพื่อนๆหลาย ๆ ครั้งเลยครับ ทุกครั้งที่เราขับรถผ่านมาที่นี่ใครอยากหนีร้อนมาพึ่งเย็นนะครับ อุทยานน้ำหนาวช่วยท่านได้ เพราะว่าตอนกลางคืนนะครับ วันนั้นที่โด่งขับผ่านเนี่ย ในจุดอื่นเนี่ยประมาณ 39-42 องศานะครับ แต่ว่าอุทยานแห่งชาติน้ำหนาวนะครับ เวลากลางคืนยังอยู่แค่ 22 องศาเท่านั้นเองครับ และจุดนี้นะครับที่เราได้ขับผ่านแล้วก็ประทับใจทุกครั้งที่ขับผ่านนะครับ ความสวยงามบวกกับความอันตรายก็คือตรงนี้เลยครับ จุดชมวิวทิวทัศน์สะพานห้วยตองนะครับ ความสวยงามกับความอันตรายนี่คู่กันจริงๆ เราจะพบเห็นว่าทุกครั้งที่สะพานแห่งนี้มีอุบัติเหตุมักจะเป็นอุบัติเหตุที่รุนแรงเสมอนะครับ ถ้าเราเห็นร่องรอยของอุบัติเหตุด้านซ้ายมือเนี่ย เราจะรู้เลยว่า โหเป็นอุบัติเหตุที่รุนแรงเสมอเลยครับ วันนี้เราก็แวะชมวิวกันก่อนนะครับทุกคน เพื่อนๆคนไหนที่ผ่านไปผ่านมาในเส้นทางนี้ก็อย่าลืมแวะถ่ายภาพกับสะพานสวยๆที่จุดนี้กันนะครับ การเดินทางสู่อุทยานแห่งชาติตาดหมอกนะครับ เราจะเริ่มจากซ้ายมือตรงนี้นะครับเลี้ยวซ้ายไปที่บ้านกลาง ถนนที่เราใช้ก็คือหมายเลข 2275 ตรงนี้นะครับ เราจะเลี้ยวออกจากถนนหมายเลข 12 ด้านหลังเราก็คือ อุทยานแห่งชาติน้ำหนาวนะครับ ขับจากน้ำหนาวมาถึงจุดนี้เลี้ยวซ้าย เข้าสู่ถนนหมายเลข 2275 ครับ แล้วเดี๋ยวเรามาชมกันว่าตลอดเส้นทางนะครับ ที่หลายๆคนถามโด่งเข้ามาว่าอุทยานแห่งชาติตาดหมอกเนี่ยลักษณะเส้นทางเป็นยังไงวันนี้ได้เห็นพร้อมกันครับ การเดินทางเข้าสู่อุทยานแห่งชาติตาดหมอกโดยการใช้เส้นทางนี้นะครับ ต้องบอกว่าว้าวมากๆ ทางสวยไม่ใช่ครับ <laughs> ตั้งแต่โด่งเลี้ยวซ้ายเข้ามานะครับ นี่น่าจะเป็นรถคันแรกนะครับ ที่เราได้เจอนะครับ แล้วก็ที่ในภาพก็คือได้เป็นคันที่2นะครับ ที่ขับสวนเรามา นอกนั้นตลอดระยะเวลาที่เราเข้ามาในช่วงแรกนี้นะครับ ไม่มีรถสวนเลยจริงๆ ไม่น่าเชื่อนะครับ ว่ารถใช้เส้นทางนี้น้อยมากๆ เส้นทางในช่วงแรกดูเหมือนจะดีนะครับ แต่พอเข้ามาสักพักเนี่ยเส้นทางใหม่เนี่ยโอ้โหถูกตัด แล้วตอนนี้ก็กลับสู่ถนนหนทางที่เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ด้านซ้ายด้านขวาไม่มีไหลทางนะครับ แล้วก็เส้นทางค่อนข้างที่จะขับรถได้พอดีคันหลบกันได้นิดๆหน่อยๆนะครับ แต่หลุมบ่อเนี่ยไม่มีการเดินทางในเส้นทางนี้ช่วงแรกยังโอเคอยู่ครับ มาถึงสามแยกตรงนี้นะครับ เราก็เลี้ยวซ้ายตามทางไปได้เลย ตรงนี้จะเป็นวงเวียนนะครับ ตามป้ายบ้านห้วยใหญ่ 2275 นะครับ ภูเขาด้านหน้าหรือเปล่าที่เป็นจุดหมายปลายทางของเราไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แต่ว่าตอนนี้บ้านห้วยใหญ่ 18 นะครับ เพชรบูรณ์ 35 กิโลเมตร ตอนนี้นะครับเราก็ใกล้ถึงทางแยกที่จะเลี้ยวขึ้นสู่เส้นทางภูเขานะครับ ตอนนี้อุณหภูมิพื้นราบที่รถโด่งโชว์ตอนนี้คือ 38 องศาเซลเซียสนะครับ พื้นที่ตรงนี้ถือว่าร้อนมากๆเลย แต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าอุณหภูมิตอนบ่ายโมงครึ่งเนี่ยตอนนี้ 39 องศานะครับ ขึ้น 39 แล้ว ตอนบ่ายโมงครึ่ง 39 องศาเนี่ยที่จุดนี้นะครับ แต่พอเราขับรถขึ้นไปถึงอุทยานแห่งชาติตาดหมอกตรงที่จุดชมวิวนะครับ จุดนั้นจะอุณหภูมิลดเหลือเท่าไหร่เดี๋ยวติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับ แหล่งท่องเที่ยวในเส้นทางนี้นะครับ อ่างเก็บน้ำเฉลียงลับ น้ำตกตาดหมอก ถ้ำน้ำบัง ก่อนขึ้นไปนะครับ เราอาจจะแวะชมจุดนี้กันก่อนนะครับ อ่างเก็บน้ำมาดูว่าวิวจะสวยหรือเปล่า เพราะว่าโด่งก็ไม่เคยมาเหมือนกันนะครับ ไม่รู้เขาให้ขึ้นไปชมวิวจุดไหน เดี๋ยวลองหาเส้นทางดูก่อนครับ เราเลี้ยวซ้ายขึ้นมานะครับ ตรงหน่วยจัดการต้นน้ำห้วยอีไมายนะครับ พอเพื่อนเลี้ยวซ้ายขึ้นมาก็จะเห็นเลยว่านี่ อ่างเก็บน้ำคลองเฉลียงลับ โอเคครับ เราได้ขึ้นมาชมวิวกันแล้ว เดี๋ยวเราจอดรถชมวิวกันหน่อยนะครับ มาถึงแล้วครับ เดี๋ยวเราไปเดินชมวิวกันนิดๆหน่อยๆนะครับ วันนี้แดดแรงมากเลย โอ้โห ตรงนี้น่าเสียดายมากนะครับ ถ้าตรงนี้เนี่ย เขาให้รถผ่านเข้าไปได้ ต้องบอกว่าการวิ่งบนสันเขื่อนตรงนี้นะครับโอ้โหวิวสวยมากๆเลย ขับรถเข้าไปน่าถ่ายภาพมากเลยครับ แต่ว่าเขาปิดไม่ให้เข้านะครับ ว้าว รถเข้าไม่ได้แต่คนเข้าได้นะครับ นี่ โอ้ อ่างเก็บน้ำที่นี่ใหญ่ไม่เบานะครับเนี่ย ในช่วงที่ฤดูน้ำหลากนะครับ ผมว่าโอ้โห ถ้าพัฒนาดีๆนะครับ แล้วก็ปล่อยให้รถสามารถวิ่งเข้ามีที่จอดรถนะครับ พัฒนาตรงนี้ น่าจะเป็นจุดถ่ายรูปที่สวยงามเหมือนกันนะครับเนี่ย วิวก็สวยครับ โอ้ลมพัดเย็นสบายเลย น้ำจะล้นจากจุดนี้นะครับโอ้โหดู ร่องน้ำใหญ่มากๆ เดี๋ยวไปดูอีกฝั่งกันนะครับ น้ำที่ไหลลงจากจุดนี้นะครับโอ้โห ไหลลงไปที่ด้านล่าง ด้านล่างมีที่กักเก็บน้ำอีกจุดหนึ่งนะครับ โหสุดยอดเลยที่นี่น่าจะอุดมสมบูรณ์เลยนะครับ น้ำท่าเขาดีมากๆ มีที่เก็บน้ำถึง2จุดเลยครับ เราจะเห็นป้ายนะครับว่าเลี้ยวซ้ายขึ้นไปอุทยานแห่งชาติตาดหมอก 19 กิโลเมตรนะครับ น่าจะด้านหน้าเนี่ยเราต้องเลี้ยวซ้ายขึ้นแล้วนะครับ จากตรงนี้ไปอย่าลืมนะครับไฮไลท์ของเส้นทางผมคิดว่าน่าจะอยู่จากช่วงเลี้ยวซ้ายนี่แหละครับ ดูว่าเส้นทางจะเป็นยังไงชันมากไหมนะครับขับขึ้นยากหรือเปล่าวันนี้ได้เห็นพร้อมกันเลยครับ ถึงแล้วครับซ้ายมือนี้อุทยานแห่งชาติตาดหมอกประตูสู่ผืนป่าอีสานตะวันตกนะครับแล้วก็เลี้ยวซ้ายขึ้นไปตามป้ายนี้ได้เลย โอ้โหพอเลี้ยวซ้ายเข้าไปเส้นทางดูเล็กมากเลยครับ ทางหลวงชนบทพช 4037 เขาบอกว่า ลานชมดาวนะครับ ขึ้นจากจุดนี้แค่ 3 กม.เท่านั้นนะครับ แต่ว่าการดูจากตัว GPS เนี่ยพิกัดมันไม่ตรงกันนะครับ ก็เลยแปลกใจเหมือนกัน แต่เดี๋ยววันนี้จะได้เห็นเส้นทางนี้นะครับ แล้วก็มาดูกันว่า กว่าจะขึ้นไปถึงตรงนั้นเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับลักษณะเส้นทางจะชันมากไหมขับยากหรือเปล่า วันนี้มีคำตอบแน่นอนครับ ตอนนี้ก็ถึง ด่านตรวจเฉลียงลับอุทยานแห่งชาติตาดหมอกนะครับ เราก็ลงไป เพื่อจะชำระค่าธรรมเนียมอุทยานให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ได้มาแล้วครับกับสแตมป์อุทยานแห่งชาติตาดหมอก พอเปิดป้ายปุ๊บเห็นเลยครับว่า โอ้โห ทางโค้งคดเคี้ยว และลาดชันโปรดระมัดระวัง โค้งแรกก็ไฮไลท์แล้วครับ โด่งก็ว่าอยู่นะครับว่าเอ๊ะเส้นทางเนี้ย เขาขึ้นเขาแล้วขึ้นใช้เวลาขึ้นแค่ไม่นานนะครับ เพราะฉะนั้นเส้นทางที่ขึ้นเขาแล้วขึ้นไม่นานเนี่ย ต้องเป็นเส้นทางที่มีความชันแน่ๆเลยครับ แล้วก็เนี่ยครับ จุดแรกที่เราเลี้ยวเข้ามาก็เลยเห็นทันทีเลยครับ ว่ามีป้ายบอกว่าเป็นเส้นทางคดเคี้ยวสูงชันเลยนะครับ โอ้โห เอาครับ ลุยกันดูครับว่าเส้นทางของอุทยานแห่งชาติตาดหมอกจะเป็นยังไงนะครับ เลี้ยวขึ้นมาปุ๊บก็โอ้โห เจอกับเส้นทางที่ชันเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ อุณหภูมิที่จุดจ่ายตังค์เมื่อสักครู่นี้นะครับ ที่เราชำระค่าธรรมเนียมเนี่ย 40 องศาเซลเซียสนะครับ โอ้โห วันนี้เป็นวันที่ร้อนมากๆ ไม่น่าเชื่อจริง ๆ ครับ วันนี้เป็นวันที่ร้อนจริง ๆ ตอนนี้นะครับโด่งก็ขึ้นด้วยเกียร์2แล้ว เพราะว่าขึ้นด้วยเกียร์ดีธรรมดาเหมือนจะรถจะไม่มีแรงนะครับ โอ้ยเส้นทางนี้ชันมากๆ อุทยานแห่งชาติตาดหมอก 18 กิโลเมตรนะครับ จากจุดตรงนี้ โอเค ลุยกันต่อครับ โอ้โห ถนนไม่ค่อยจะดีเลยนะครับ ดู มีความไม่เรียบเยอะนะฮะ แล้วก็คดเคี้ยวจริง ๆ นี่ โอ้โห นี่ถ้าเป็นช่วงที่ฝนตกนะครับ เราดูจากใบไม้ที่อยู่ตามข้างทางเนี่ยรู้เลยครับว่าน้ำเนี่ยจะไหลลงมาจากทางนี้นะครับ ตามริมถนนลงมาเลย เนื่องจากว่าดูจากเศษไม้เศษใบไม้ข้างทางด้านซ้ายด้านขวานะครับ รู้เลยว่าน้ำไหลลงมาทางไหนนะครับ โอ้โห การขับรถขึ้นมาที่นี่นะครับ เราหาดูรีวิวยากมากๆว่าเส้นทางเป็นยังไงมีความชันมากหรือเปล่าโด่งต้องบอกว่า อันนี้โด่งก็ไม่มีข้อมูลเหมือนกันนะครับ แต่แอบคิดในใจเหมือนกันว่าเอ๊ะเส้นทางที่มีระยะทางไม่ไกลนะครับก็คือระยะทางจากจุดที่ชำระค่าธรรมเนียมเนี่ยถึงยอด ตรงจุดกางเต็นท์เนี่ยเป็นระยะทางที่สั้นๆนะครับ แต่ว่าใน Google Map นะฮะขึ้นว่าใช้เวลาเดินทางค่อนข้างนานเนี่ยนั่นแสดงว่าเส้นทางในลักษณะแบบนี้ต้องเป็นเส้นทางขึ้นเขาและคดเคี้ยวแน่นอนครับ แล้วก็สิ่งที่เราเห็นตอนนี้ก็คือ โดยปกติเนี่ยโด่งไม่ค่อยขึ้นเขาด้วยเกียร์ manual เท่าไหร่นะครับโด่งจะขึ้นเขาด้วยเกียร์ตัว D ธรรมดาเลย แต่ว่าวันนี้ เป็นทริปแรกเลยที่โด่งขึ้นเขาด้วยเกียร์ manual นะครับ เพราะว่าการขึ้นด้วยตัว D เนี่ยเหมือนรถจะไม่มีแรงเลยครับวันนี้ โห แสดงว่าเส้นทางนี้ชันนะครับ แล้วบวกกับน้ำหนักบรรทุก ซึ่งวันนี้โด่งใส่น้ำมานะครับ100 ลิตรเต็มๆเลยนะครับ ในตู้ที่เป็นน้ำใช้สำหรับอาบน้ำนะครับ ในห้องน้ำเนี่ยโด่งเติมมา100 ลิตรเต็มๆเลยครับ เพราะฉะนั้นวันนี้รถจะเป็น maximum ของโหลดเลยครับ ก็คือ หนักที่สุดนะครับ เพราะว่ามีน้ำเต็มอยู่ในถังน้ำดี100 ลิตรครับ เส้นทางค่อนข้างจะแคบมากๆนะครับ ใครที่ขับรถเข้ามาในเส้นทางนี้ต้องระมัดระวังนิดนึง ถ้ารถที่สวนลงมาเนี่ย ถ้าเราไม่รักษาเลนของเราให้ดีนะครับ อาจจะเกิดการเฉี่ยวชนกันได้ เส้นทางเนี่ยขึ้นตลอดเลยนะครับ ไม่มีตรงไหนที่รถจะได้พักเลย เป็นเส้นทางขึ้นแล้วก็ขึ้นต่อเนื่องเลยนะครับ โห ตอนนี้ รถโด่งใช้เกียร์2กับเกียร์3สลับกันไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อลดความร้อนของห้องเกียร์นะครับ การใช้เกียร์เดิมๆนะครับ หรือว่าการลากเกียร์เดิมอยู่ตลอดเวลาในการขับรถขึ้นเขาเนี่ย จะส่งผลทำให้ห้องเกียร์นะครับ มีอุณหภูมิร้อนมากๆ แล้วก็จะส่งผลมาที่ตัวเครื่องนะครับ เพราะฉะนั้นการขับรถขึ้นเขาเนี่ย การใช้เกียร์กึ่ง manual แบบนี้นะครับ หรือว่าใช้ เขาเรียกว่าระบบ manual แบบนี้นะครับ ก็พยายามที่จะสลับเกียร์ขึ้นลงให้เรื่อยๆนะครับ ตอนนี้โด่งก็พยายามสลับเกียร์เกียร์2กับเกียร์3เกียร์1บ้างในบางระยะนะครับ ก็สลับไปแบบนี้เพื่อทำให้ห้องเกียร์เนี่ยไม่เกิดความร้อนมากๆนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้นะครับเขาบอกว่าเลี้ยวซ้ายไปลานชมดาวนะครับ พอมาถึงตรงนี้เราเห็นป้ายเลย น้ำตกตาดหมอกเลี้ยวขวานะครับเลี้ยวซ้ายไปที่ลานชมดาวแล้วก็ เปิดไฟเลี้ยวนะครับ แล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปได้เลย โอ้โหพอเลี้ยวซ้ายมา ถนนช่วงนี้เล็กนะครับ เล็กมากเลย แล้วก็ ค่อนข้างที่จะเสียหายนะครับ แต่ว่ารถเก๋งรถโหลดเตี้ยก็ยังมาได้นะครับ แต่เพียงแต่ว่าสภาพถนนเขาไม่ค่อยดีเท่านั้นเอง โอ้โห ตอนนี้ถนนไม่ค่อยดีเลยครับ ผิวถนนแตก แทบจะตลอดเส้นทางเลยนะครับเนี่ย โอ้โห เป็นหลุมเป็นบ่อ <laughs> แต่รถเก๋งก็ยังมาได้นะครับ รถเก๋งก็ยังมาได้ ไม่ถือว่าหลุมลึกอะไรมากมาย แต่ว่าต้องหลบหลบกันหน่อยนะครับ ตอนนี้โด่งก็ใช้ระบบขับเคลื่อน2ล้อขึ้นปกตินะครับ ถึงแม้เราจะแบกน้ำหนักตัวตู้ขึ้นมา เราก็ยังขึ้นได้ปกติเลย นะตรงไหนที่ขึ้นไม่ไหวเนี่ย เราค่อยเปิดระบบขับเคลื่อน4ล้อนะครับ เพื่อการประหยัดพลังงาน โอเค ตรงนี้หลุมลึกหน่อยนะครับ ก็ตีวงนิดนึงเนาะ เพราะว่าถ้าผ่าเข้าไปตรงกลางโค้งนะครับ หลุมจะลึกมากๆ ขึ้นชันจริงๆครับ ต้องยอมรับเลยว่าขึ้นชัน รถเนี่ย โอ้โห แบบเสียงเครื่องยนต์นี่ทำงานหนักเลยครับ แล้วขึ้นแบบไม่มีจุดพักเลยเนี่ย มีพักตรงสามแยกเมื่อสักครู่ ตรงนี้ก็ทางเสียหายเยอะหน่อยนะครับ แต่ไม่เป็นไร ยังพอไหวครับ ดันกันขึ้นมาเรื่อยๆ การขึ้นมาในเส้นทางแบบนี้เนี่ย เวลาขับสวนกันยังไงก็แบ่งปันกันนะครับ ดูว่าถ้าเราเป็นรถกระบะเราก็หลบให้รถเก๋งเขาหน่อย เนื่องจากว่ารถกระบะเรามีความสูงนะครับ จะง่ายต่อการหลบหน่อยเนาะ ยังไงก็แบ่งปันน้ำใจซึ่งกันและกันนะครับ ตอนนี้เรามาทางขวา จากเมื่อสักครู่นะครับ เราก็เลี้ยวมาทางขวา ตรงนี้มีห้องน้ำให้บริการนะครับ แต่เราจะตรงขึ้นไปก่อน โอ้ถนนเล็กมากจริงๆ การขับสวนกันก็ยากหน่อยนะครับ แต่ว่าผมเชื่อว่าคนไทยด้วยกันเราก็ถ้าแบ่งปันน้ำใจนะครับ แบ่งปันเส้นทางกันตรงไหน มีที่ให้หลบมากกว่ากันก็หลบกันนะครับ ตอนนี้นะครับลานชมดาวเหลืออีก 2 กิโลเมตร จุดนี้เป็นทางดินนะครับ โอ้ดีเลยที่เราตั้งใจมารีวิววันนี้นะครับ เพื่อนๆจะได้ประโยชน์จากการเดินทางในทริปนี้ด้วย เพราะว่าการหาข้อมูลเดินทางเนี่ยหาไม่ได้จริง ๆนะครับ แต่วันนี้เราได้ข้อมูลแล้วว่าเส้นทางเป็นยังไงบ้าง 2 กิโลเมตรสุดท้ายนะครับ ก็คือเป็นทางดินแบบนี้ แต่รถขนาดเล็กหรือว่ารถเก๋งก็ยังมาได้นะครับ แต่ว่าหน้าฝนเนี่ยผมไม่แน่ใจเรื่องความลื่นของเส้นทาง ถ้าฝนตกเนี่ยเส้นทางอาจจะลื่นมากนะครับ อาจจะอันตรายหน่อย โอ้เข้ามานี่เห็นทั้งนกทั้งไก่เลยครับ ธรรมชาตินี่โอเคมากๆนะครับ ต้นไม้เขาหนาแน่นเลย แต่การขับสวนกันในเส้นทางนี้ก็ลำบากนิดนึงนะครับ เวลาที่ต้องขับสวนกันก็อย่าลืมแบ่งปันให้ทางกันนะครับ ต่างคนต่างหลบต่างคนต่าง มีน้ำใจให้กันเชื่อว่าไม่ว่าถนนเส้นไหนจะแคบขนาดไหนครับ แต่ถ้าใจเรากว้างแล้วแบ่งปันซึ่งกันและกันผมเชื่อว่าทุกคนผ่านไปได้ทุกเส้นทางครับ โอ้โห ตรงนี้เป็นทางลงนะครับ ถ้าช่วงที่ฝนตกเนี่ย น่าจะลื่นน่าดูเลย แต่วันนี้ไม่มีฝนนะครับ เนี่ยตรงนี้ทางค่อนข้างชัน ถ้าฝนตกน่าจะลื่นน่าดูเลยครับ แต่ถ้าเราเทียบดูว่ามีหลุมมีบ่อลึกขนาดที่รถเก๋งมาไม่ได้ไหม ผมว่าตอนนี้รถเก๋งก็ยังมาได้ปกตินะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากขึ้นมาเที่ยวที่นี่เนี่ยก็สามารถมาได้เลยครับ ไม่มีปัญหาเลย แต่ถ้าวันไหนฝนตกก็พิจารณาดูนะครับ ว่ารถเรายางพร้อมหรือเปล่ารถเราเป็นรถประมาณแบบไหนอะไรเงี้ย เพราะว่าผมกลัวว่าถ้าวันฝนตกเนี่ยแล้วถ้าถนนเขาลื่นเนี่ยมันจะอันตรายนะครับ เพราะว่าบางทีเราดันทุรังขึ้นมาเนี่ย แล้วเวลาที่เราลงไปเนี่ย ถ้าเจอฝนหนักๆมันไม่คุ้มกันนะครับ ยังไงก็ประเมินกันเนาะ เพราะว่าผมเชื่อว่าแต่ละคนเนี่ยมีทักษะการขับขี่รถที่ไม่เหมือนกัน แต่ว่าทุกคนก็มีใจอยากเที่ยวแหละครับ เพียงแต่ว่าเราก็ประเมินตัวเราเองประเมินรถด้วย เวลาเที่ยวจะได้ไม่เกิดปัญหานะครับ เราก็จะได้ ไปสนุกทุกเส้นทางเนาะไม่ใช่มาแล้วมารถเสียรถพัง หรือว่ารถไม่เหมาะกับการเดินทางอะไรเงี้ยครับยังไงก็ พิจารณาจากเหตุและผลของตัวเองนะครับ แล้วก็ความปลอดภัยเป็นหลักนะครับ จะได้เดินทางปลอดภัยแล้วก็เที่ยวสนุกทุกที่นะครับ เอ๊ะ ตรงนี้หรือเปล่านะครับลานชมดาวให้เลี้ยวซ้ายเหรอ ไม่แน่ใจนะครับ ผมว่าตรงไปดีกว่า อ๋อ ถ้าดูจากแมปไปได้2ทางนะครับ ตรงไปก็ได้เลี้ยวซ้ายก็ได้ ไปเจอกันที่ปลายทางเหมือนกันครับ อันนี้ดูจาก Google Map นะครับ แต่เดี๋ยวไปดูก่อนว่าผิดถูกยังไงนะครับเพื่อนๆ โอ้โห ตรงเนี้ย เป็นทางขึ้นที่ชันนะครับ แล้วก็ถนนแตกหมดเลย เป็นกรวดนะฮะ ตอนนี้ เราก็เพื่อความปลอดภัยนะครับผมก็เปิดระบบขับเคลื่อน4ล้อนะครับ เพื่อ play safe ความปลอดภัยนะครับ เนื่องจากว่าถนนเนี่ยเป็นกรวดแตกเยอะมากครับ กลัวว่าล้อจะหมุนฟรีแล้วรถจะขึ้นไม่ไหวนะครับ เราก็เปิดระบบขับเคลื่อน4ล้อไว้ก่อนนะครับ เพื่อความปลอดภัยหูชันมาก หน้ารถเชิดแบบชันสุดๆเลยครับ แต่ตอนนี้ก็ค่อยๆเดินคันเร่งเบาๆนะครับ เพื่อทำให้รถค่อยๆตะกุยขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เพิ่มแรงเสียดทานของยางขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆ โหชันมาก ขึ้นมาถึงแล้วครับวันนี้ โหสุดยอดเลยครับ วันนี้เราเห็น มีรถบ้านจอดอยู่กับเราด้วยนะครับ โอ้โห ขึ้นมาบนนี้นะครับเห็นวิวสวยมากๆเลยครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปเดินชมวิวกันนะครับ ตรงนี้ก็วิวสวยนะครับ ใครที่ชอบมากางเต็นท์ก็มาที่จุดนี้ได้นะครับ ขึ้นมาที่นี่นะครับ มองมุมไหนก็สวย เนื่องจากว่าตรงนี้เหมือนเป็นยอดเขานะครับ มองไปฝั่งนี้นะครับ ก็โอ้โหเห็นวิวภูเขาสลับซับซ้อนสวยงามเลยครับ พอมองไปฝั่งนี้นะครับ ก็จะเห็นเมืองเพชรบูรณ์นะครับ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปชมนะครับ ว่าวิวฝั่งนี้จะสวยขนาดไหนนะครับ วิวฝั่งนี้ก็สวยมากๆเลยครับ โอ้โห เห็นเมืองเพชรบูรณ์เลยนะครับเนี่ย ว้าวมากๆที่นี่ แต่วันนี้แอบร้อนนิดนึงนะครับ ลานกางเต็นท์ด้านบนที่นี่นะครับ ก็พอมีร่มเงาให้เต็นท์ได้หลบกันนะครับ ถ้าใครที่กางเต็นท์ช่วงกลางวันก็สามารถหลบอยู่ในร่มเงาของต้นไม้ได้บางจุดนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ จุดนู้นก็มีร่มเงาให้หลบสบายเลยครับ ยังดีนะครับที่ตอนนี้เราขึ้นมาเนี่ยอุณหภูมิด้านล่างเนี่ยร้อนมากๆนะครับ แต่เราขึ้นมาด้านบนเนี่ยอุณหภูมิด้านบนอยู่แค่ประมาณ 35 องศานะครับ ลดลงมาประมาณ 5 องศาจากด้านล่างก็ถือว่าโอเคหน่อยนะครับ เดี๋ยวรอนะครับว่าตอนเย็นเนี่ยอุณหภูมิจะลดลงเท่าไหร่อย่าลืมติดตามกันต่อไปนะครับ เราค้นพบว่าจุดที่เรากางเต็นท์นะครับ มีขี้กวางด้วยนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ นี่ลักษณะของขี้กวาง แสดงว่าจุดที่เรากางเต็นท์นอนตรงนี้นะครับ ที่อุทยานแห่งชาติตาดหมอกนะครับ ต้องมีกวางมาเดินเล่นตรงนี้แน่นอนครับ เพราะมีขี้อยู่หลายจุดเลยครับ และในที่สุดนะครับ เราก็ได้พาทุกคนมาชมอุทยานแห่งชาติตาดหมอกจนได้นะครับ เหมือนที่คิดไว้เลยว่าเส้นทางการขึ้นอุทยานแห่งชาติตาดหมอกเนี่ยน่าจะเร้าใจพอสมควรเลยครับ วันนี้เราได้มาเห็นกับตาก็เป็นอย่างที่เราคิดเลยครับ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากเดินทางมาที่อุทยานแห่งชาติตาดหมอกนะครับ ถ้าใช้รถเก๋งนะครับ ก็พิจารณานิดนึงในช่วงที่ถ้ามีฝนตกนะครับ แต่ถ้าช่วงเป็นฤดูแล้งหรือว่าฤดูหนาวที่ไม่มีฝนเนี่ยก็สามารถมาได้ทั้งรถโหลดเตี้ยนะครับ แล้วก็รถเก๋งทั่วไปแต่ต้องระวังหน่อยนะครับเพื่อนๆ หวังว่าข้อมูลในการเดินทางของทริปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับสำหรับ EP นี้สุดท้ายก็ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนเราเช่นเคยนะครับ SIA สยามอินเตอร์การประมูล ถ้าใครอยากซื้อรถมือสองนะครับ ราคาไม่แพงอยากไปประมูลรถมาเพื่อใช้นะครับ หรือว่าประมูลรถมาเพื่อขายต่อก็เชิญได้ที่ HIA เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆต้องการข้อมูลตรงไหนนะครับ ก็มากรอกข้อมูลไว้ได้เลย แล้วเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะติดต่อกลับเพื่อให้ข้อมูลนะครับ
อีก 600 เมตรเลี้ยวขวาเพื่อวิ่งบนถนนหมายเลข 2275
สำหรับ EP นี้ต้องลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ
ทุกท่านสามารถกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราได้นะคะ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อจะได้อัปเดตเส้นทางและเดินทางไปพร้อมๆกับพวกเรา รวมไปจนถึงท่านใดที่จะสนับสนุนช่องเรานั้น ตามข้อมูลที่เราลงไว้ได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ